เคยมีปัญหากันไหมครับ แบบลมรั่ว แก๊สรั่วนะ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ต้องควบคุมเรื่องของตัวความดันนะในระบบไม่ให้เกิดการ vacuum นะครับ หรือแม้แต่ Partial Discharge หรือแม้แต่เรื่องของตัวระบบลูกปืนนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับจะช่วยคุณในการแก้ปัญหานั่นก็คือตัว Fluke นะครับซีรีส์ ไอ ไอ ห้าร้อย แล้วก็ Fluke ซีรีส์ ไอ ไอ เก้าร้อย นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะทั้ง สาม รุ่นนะครับ ตัวรุ่น ไอ ไอ ห้าร้อย นะครับก็สามารถเช็คตัวลมได้ลมรั่วนะครับ แล้วก็ตัว Fluke ไอ ไอ เก้าศูนย์ห้า สามารถเช็คทั้งลมรั่วได้ แล้วก็สามารถประเมินการสูญเสียไปได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอจุดที่รั่วปุ๊บเราสามารถ convert เป็นเงินได้เลย ว่ามันรั่วไปแล้วเนี่ยนะครับมันสูญเสียไปกี่บาทนะครับ และตัวสุดท้ายที่ใหญ่สุดก็คือ ไอ ไอ เก้าหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้สามารถเช็คได้ตั้งแต่ลมรั่ว แก๊สรั่ว vacuum นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ Partial Discharge นะ การ arc ของไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของตลับลูกปืนที่แตก เวลาลูกปืนมันแตกเนี่ย มันจะเกิดการสลิป เกิดการสะดุด มันจะสร้างอัลตราซาวด์ออกมา ตัวนี้ก็สามารถที่จะ detect ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์หลักๆของน้องเขาดีกว่าว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ไป ไปดูกัน เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าฟีเจอร์ไอ้เจ้า ไอ ไอ เก้าหนึ่งห้า ตัวน้องท็อปสุดเลยนะ ต้องเรียกว่าตัวพี่สิ <laughs> นะนะฮะ ตัวพี่นะครับ ตัว ไอ ไอ เก้าหนึ่งห้า สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง และฟีเจอร์เป็นไงได้บ้างนะครับ เราเริ่มจากตัว body น้องเขาก่อนเลยนะครับ body น้องเขาจะออกแบบมาอย่างมินิมอลอ่าสไตล์เหมือนกับ iPhone นะ iPhone ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ปุ่ม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม capture นะครับ ปุ่ม power ก็ทำการเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม capture เป็นการถ่ายรูปจุดตำแหน่งที่เกิดการรั่วของแก๊สนั่นเอง หรือของลมรั่วนะครับเนาะตัวภายในฟีเจอร์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีตัว heat sink นะครับ ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะประกอบด้วยไมโครโฟนทั้งหมด หกสิบสี่ ตัวด้วยกันในการที่จะเก็บนะครับตัวเสียงนะครับอัลตราซาวด์จากลมรั่วนะครับ ตรงกลางจะมีตัว กล้องนะครับ เป็นกล้องถ่ายภาพ visual เพื่อเอาตัวภาพ visual กับเสียงที่เราวัดได้มา merge เข้าด้วยกันเพื่อระบุตำแหน่งที่มันรั่วนั่นเองนะครับเนาะในส่วนของตัวฟีเจอร์นะครับ แตะตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ จะทำให้ตัว menu bar ทางด้านซ้ายปรากฏตัวขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปที่โหมดที่หนึ่งก็คือตัว leak นะครับไปดูอันแรกกันนะครับ ตัว Image Mode ก็คือโหมดที่ทำการถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ อันที่สองก็คือวิดีโอก็คือถ่ายวิดีโอ อันที่สามในการตรวจจับเรื่องของลมรั่ว อันที่สี่ก็คือ Partial Discharge Mode นะครับเช็คเรื่องของตัว partial นะ การ arc ของตัวไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ ก็คือโหมด Mech Q ในการเช็คเรื่องของตลับลูกปืนแตกนะ เวลาตลับลูกปืนแตกเนี่ยมันจะ generate ตัว ultrasound ออกมานะครับ โอเค ในส่วนที่สองนะครับก็คือ Gallery นั่นเองคล้ายๆโทรศัพท์มือถือเลย เราสามารถที่จะดึงรูปออกมาเพื่อทำ report ทำ Data ได้ต่อนะครับ อันที่สาม Acoustic นะครับ Acoustic ก็จะมีการปรับฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ Decibel ไหม หรือการปรับโปรไฟล์นะครับ หรือแม้แต่การปรับย่านความถี่ต่างๆ เราก็มา adjust ในส่วนของฟีเจอร์ Acoustic นะครับ ฟีเจอร์อันต่อมาอันที่ สี่ คือ Palette เราสามารถเลือก Palette ได้จะเป็น Rainbow หรือ Iron Bow นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวขาวดำก็ได้เช่นกันนะครับ เราสามารถปรับความเข้มได้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ อันต่อมาฟีเจอร์ตัวที่ ห้า นะครับ Marker ตัวนี้เราสามารถเปิดเอาไว้หรือปิดเอาไว้ก็ได้นะครับ Marker ตรงจุดตรงกลางของภาพหน้าจอ และอันสุดท้ายอันด้านล่างคือ Setting นะครับ Setting ก็คือในการตั้งค่าวันเวลาต่างๆ และที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ Operating Condition อ่าเวลามันมีลมรั่วออกไป เราต้องทำการใส่ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับลมรั่ว เพื่อที่จะได้คำนวณออกมาว่า เอ๊ะในแต่ละจุดเนี่ยที่สูญเสียไปเนี่ยต่อเดือนต่อปีเนี่ยมันสูญเสียไปกี่บาทนะเราได้ forecast ถูกนะครับเนาะสำหรับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเช็คลมรั่ว แล้วก็เช็ค Partial Discharge แล้วก็เช็คตลับลูกปืน ถ้ายังไงสนใจอยากให้เข้าไป demo เพื่อเอ่อศึกษานะครับหรือแชร์ความรู้กันนะครับ หรือลองเข้าไปวัดจริง ๆ เลย ก็ติดต่อทางผมได้เลยน้องตีนะครับ จากบริษัท Measuretronix นะครับอ่ะโอเค เจอกันครับ